เรื่อง เมื่อจีจี้ไม่ชอบวันสงกรานต์จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ให้เสียงภาษาไทยโดย น้องบีบี อันนี้ชื่อเรานะ ใครที่ยังไม่รู้ก็บอกไว้ให้แล้ว อ่าแล้วก็เราจะบอกว่าเราเปิด คิว แอนด์ เอ แล้วนะ ใครอยากถามอะไรเข้าเข้ามาถามเลย ลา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 เต้นสนุกไหมพ่อดูสิหนูเต้นสวยไหม สวยจ้ะลูกจีจี้ จีจี้ไปซื้อของข้างนอกให้พ่อหน่อยสิ อะไรนะคุณจะให้ลูกไปคนเดียวทำไม เดี๋ยวลูกอาจจะโดนใครลักพาตัวไปก็ได้ เอาน่าไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ค่อยตามจีจี้ไปอย่างห่างๆ ห่วงๆ อ่ะอ่ะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ ถ้าอยากจะให้จีจี้ไปซื้อข้างไปซื้อ ไปซื้อของอ่ะก็ต้องมีพี่โมเดลไปเป็นเพื่อนด้วย ก็โมเดลก็ไปเล่นสงกรานต์ข้างนอกกับเพื่อนๆนี่นะ แปจีจี้ไปซื้อของให้พ่อหน่อยเนี่ยเงินอยู่ที่ เอ่อตู้ห้องของพ่อแม่อ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะไป โอเคไปดีกว่านี่เหรอโอ้โหเงินตั้งหมื่นกว่าบาท ซื้ออะไรบ้างเนี่ย ก็ซื้อพวกแบบว่าของที่ ของที่หมดแล้วอ่ะก็ซื้อมาให้พ่อใหม่ก็ได้อย่างเช่นยาสระผมแชมพูไม่ก็ขนมที่จีจี้ชอบมาซื้อมาก็ได้ โอเค เอาถุงก่อนนะถุงอยู่ไหนนะเอาถุงนี้ก็ได้ ไม่ค่อยสวยหรอกนะ แต่ โอเคหนูจะไปแล้วนะคะ โอเคลูกไปเลยซื้ออะไรก็ได้ที่มันหมดแล้วที่บ้านน่ะ โอเคค่ะ เอ๊ะแล้วจะให้ไปตอนกลางคืนเหรอเนี่ย ไปก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย ปั่นจักรยานไปดีกว่าแล้วขาชั่น แต่ว่าที่ปั่นจักรยานมันของคนโตนี่เราจะปั่นไปได้ไงอ่ะ อืม โอ้มีร้านเยอะเลยอ่ะแล้วเจ้าของร้านหายไปไหนเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยไปดูหน้าทางเข้าดีกว่าจะได้เข้าไปแบบสวยๆงามๆ อืมอุ้ยใครน่ะคุณลุงเหรอ ไปหาคุณลุงหน่อยดีกว่าลาลาลา จึ๊บอืมกระโดดทีเร็วมาก ลุงมาทำอะไรเนี่ยทำไมขาวจังเลยอ่ะกลิ่นเหมือนแป้งเลย หนู ขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าเกิดเข้าไปมันอันตรายนะหนูจะไปไหนไปซื้อของ โอ้อันตรายยิ่งกว่าเดิมอีกแล้วซื้อที่ไหนมินิมาร์ทโอ้โหชัดเจน ระวังตัวไว้นะอีกสักพักกลับมาหนูจะเปียก ช่างเถอะ อืม อะไรอ่ะ ตรงนั้นคนเยอะมากๆเลยอ่ะ เขาจัดการแสดงอะไรกันอยู่เนี่ย เออ ตอนนี้เราจะเล่นร้องเพลงให้พวกคุณฟัง เอาละครับ ตอนนี้ทุกคนมากันครบหรือยัง โอ้โห คนเยอะมากแต่ไม่ค่อยได้สนใจ เอ้ย ดูเหมือนว่าพ่อกับแม่ แล้วก็จีจี้น่าจะอยู่ที่บ้านไม่มาเล่นสงกรานต์เลยอ่ะ มีแค่พวกเราสองคนที่มาเล่นสงกรานต์กันน่ะเนาะ เออ ก็พวกเขาไม่อยากเปียกกันอ่ะนะ อืม แต่อีกสักพักพ่ออาจจะใช้จีจี้ไปซื้อของก็ได้ เพราะส่วนใหญ่พ่อชอบใช้จีจี้ไปซื้อของ อือฮะ โอ้รู้สึกเหนอะๆหน้ายังไงไม่รู้เลย ไม่ช่วยชอบโดนปะแป้งอ่ะ ชอบแค่น้ำสาดเฉยๆ ก็เรามีอาวุธติดตัวไว้ไง แค่ปืนฉีดน้ำกระจอกนั่นมันจะไปทำอะไรได้ มันต้องใช้ขัน ไม่อะขันที่บ้านเรามีแค่อันเดียว เอาเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย น้ำพุ่งเลยอ่ะ แล้วมันจะโดนจีจี้ไหมเนี่ย เนี่ยจีจี้ใส่ชุดสวยมาด้วยอะอะไรอ่ะ ทอดขาไก่อุ้ยอยากกินอ่ะ แล้วแม่บ้านไปไหนอ่ะ วัตถุดิบในร้านก็ยังอยู่ เฮ้ยอยากกินอ่ะ ไอติม แต่ไม่มีคนขาย อย่าบอกนะว่า เออเจ้าของร้านน่าจะไปตื้อๆอยู่กับตรงนั้นแน่ๆเลยอ่ะ แฮมเบอร์เกอร์ เค้ก อยากกินจัง อ๋อต้นไม้บ้านใครเป็นสีเขียวแบบนี้บ้างเนี่ย อะไรอ่ะ อ้าว ไหนดูหน่อย โอ้โหมีแต่น้ำแข็ง ไม่อยากลงไปเลยอ่ะ ทำไมพี่สองคนนี้ตัวเปียกจัง ฮัลโหล อ้าว หนูมาเล่นสงกรานต์เหรอจ๊ะ สงกรานต์คืออะไรอ่ะ เอ้า ไม่รู้อีกอ่ะ ไป search ใน Google เอานะจ๊ะ พี่ขี้เกียจพูดนะกำลังกำลังฟังเพลงอยู่เลย อุ๊ย อยากกินเค้กมา เดี๋ยวไปซื้อที่หลังดีกว่า อันนี้อะไรอ่านไม่ออก อ้าว คอปเตอร์ โมเดล แหนไม่เรียกพี่แล้วนะ ช่วงนี้อากาศต้นแล้วนี่ถืออะไรอะปืนฉีดน้ำมาทำไม ก็วันสงกรานต์ทั้งทีมันก็ต้องเล่นไว้ล่ะเหรอ ทำไมสองคนนี้ตัวเปียก ตัวเปียกแถมมีแป้งแปะบนหน้าด้วยอ่ะ เอิ่ม ไม่รู้อ่ะ ก็วันสงกรานต์ทั้งทีมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย พี่สองคนนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ยพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ ยินดีต้อนรับสู่วันสงกรานต์ไอ้ยพี่ทำอะไรหนูว่าหนูเปียกหมดเลย ก็วันสงกรานต์มันก็ต้องเปียกไหมล่ะ มามาให้พี่ปะแป้งนี่ไม่ ไม่เอาไม่ปะ ไม่ไม่ไม่หนูไม่มีทางปะเด็ดขาดหนูอ่ะ แค่มาซื้อของ ใครผ่านมาแถวนี้ไม่รอดหมดแหละ โอ้ จะแล้วทำไมหนูจะไม่รอดหนูเป็นเด็กนะหนูไม่ควรโดนอะไรอย่างนี้ เป็นเด็กต้องโดนทารก เธอไม่ใช่เด็กทารกนี่ถ้าเธอเป็นเด็กทารกฉันไม่ทำหรอก มา โอเคแค่นี้ก็จะไปไหนก็ไปละ โอ้โห ขาวกลับบ้านแต่อย่างนี้พ่อกับแม่จะว่าไหมเนี่ยโหเปียกฟรี โอ้แล้วพี่ก็ตื้อตื้อกระตูดเด้งดึงอยู่ตรงนั้นอะ สวัสดีค่ะพี่พนักงาน พี่มันพี่พนักงานไม่เปียกกับเขาเหรอ อ๋อเป็นเจ้าของร้านไม่ต้องเปียกจ้ะโอ้อยากเป็นน่ะไปเลือกของดีกว่าตังมีเป็นหมื่น ของที่ยังไม่มีนี่นะจำได้ว่าแชมพูยาสระผมยังไม่มีเลยนี่นะ เมื่อจีจี้เลือกของเสร็จ เท่านี้แหละโอ้หนักกระเป๋าเหมือนกันนะอันนี้ค่ะตัง ขอบคุณมากจ้า โอ้ ไม่ชอบวันสงกรานต์เลยอ่ะอุ้ยแต่ก็น่าสนุกดีนี่เพลงตืดๆดีนี่นะ ไปดีกว่าซื้อเคปหน่อยดีกว่า ต้องรอบเข้าหลังร้านไหม เอ๊ะ โอ๊ยอะไรเนี่ยมีอะไรเหรอจ๊ะหนูกรีดเสียงดังเลยนะซื้อเคปค่ะ มาหน้าร้านสิอย่ามาหลังร้านอ๋อโอเค นี่เคปญี่ปุ่นนี่นะอยากกินจังเอาไส้อะไรจ๊ะสตรอเบอรี่ราดช็อกโกแลตมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบน แล้วก็ท็อปปิ้งเป็นเยลลี่สีแดงแล้วก็เยลลี่หมีโอเคจ้ะ รอก่อนนะไปตื้อๆกับเขาก่อนก็ได้ โอ้เพลงมันขนาดนี้ไม่กล้าตื้อๆเลย กระโดดไปเนี่ยถนัดสุดแล้วพี่ไปเล่นเต้นตรงนู้นกันไหมได้เดี๋ยวพี่ไล่สาดน้ำคนก่อน แม่ไปเป็นเพื่อนหนูหน่อยเออ เออก็ได้ก็ได้ อ่ามา แน่ใครยังไม่โดนสาด อ่ะพี่ไม่มาล่ะเออโอเคโอเค ใครยังไม่โดนสาด ลุงของคนนี้โดนสาดยัง ยังเอ้ยเบาๆโดนแล้วโดนแล้วเนี่ยแป้งเต็มตัวนี่โดนสาดไปเลย โอ้ยลุงเปียกเลยเนี่ยโอ้ยอย่างน้อยแป้งที่ติดอยู่มันหน้าที่มันเหนียวเหนอะนะมันก็หายไปหมดแล้วนะ นี่ฉีดติตี้ด้วยโอ้ย หยอกเล่นไม่ได้ฉีด นี่ฉีดโมเดลด้วยโอ้ยล้างหน้าให้หรือเปล่า โอ้ยแล้วแล้วยิงทะลุหัวได้ไงขอบคุณที่ล้างตัวเฮ้ยไม่มีคน มีแป้งแปะอยู่บนหน้าฉันเลยก็ลุงไงคุณไม่ใช่ครอบครัวของผม โอเคไปกัน ที่จะชักปืนไล่สาดคนไปทั่ว เพลงมันมากเลยอ่ะอ๋อ ทำไมเพลงมัน คนเต้นใจตูดเยอะแยะไปหมดเลย อ้าวแล้วก็ได้เวลาที่ผมจะมาร้องเพลงให้พวกคุณฟังใครจะมาเป็นใครจะมาเป็นใครจะมาเป็นคนที่ช่วยเล่นดนตรีข้างหลังให้ผม น้าเหมียวหนูอยู่นี่ อ้าว มาช่วยผมหน่อยครับจะได้มีดนตรี เก็บปืนแล้วก็ไปเล่นดนตรีข้างหลังฉากไหมเออไปดิ ไปกันอ่ะพี่จะไปไหนอ่ะไปเต้นไปช่วยน้าเหมียวเล่นดนตรีโอเค เพราะๆนะ จ้า อุ้ยโอ้มีเครื่องดนตรีเยอะเลยอ่ะแต่พี่ชอบเล่นอ่ะกองดีไหมไม่เอาพี่ชอบเล่นอันนี้ โอเคถ้างั้นหนูเล่นอันนี้นี่โอ้ยแย่งกองนะแต่ไม่เป็นไรฉันเอาอันนี้แหละ โอเคมีคนช่วยเล่นดนตรีให้แล้วใช่ไหมถ้างั้นเลือกเพลงมาหนึ่งเพลงจำที่มาเจือปอ อันนี้แหละ เปิดเพลงบ้าอะไรเนี่ย อืมเพลงเพราะนะไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะไปสำรวจดีกว่า เฮ้ย ทำอะไรอยู่อะนายอ๋อก็เล่นสระน้ำมาสิฉันเล่นในชุดนักเรียนเหรอ อ๋อปิดเทอมไงก็ต้องเต้นสะใจ เฮ้ยพี่ที่สาดหนูนี่แก้แค้นดีไหมนี่ไงไปเก็บปืนมาจากพี่โมเดลกับคอปเตอร์มาได้แค่เราไม่ไปแก้แค้นเขาเขาก็คงไม่ทำเราหรอก อืม เฮ้ยลืมไปเคมนี่ได้หรือยังนะ โหร้านเคมนี่สวยจัง พี่เคฟได้ยังเคฟได้แล้วจ้าร้อนๆเลยนะโห อืมกินเค้กหน่อยดีกว่าเมื่อจีจี้กินเค้กเสร็จอืม เอ่อพี่สาดน้ำให้หนูหน่อยเอามาดิน้ำก็สาดให้อยู่นี่ ฟิวล้างแป้งที่ติดอยู่บนตัวหน่อยดีกว่า โอ้หนูยังขาวอยู่เลยอะค่าแป้งยังติดอยู่เลย ไปทักคุยกับพี่ๆหน่อยดีกว่า โหนี่เต้นยังไงเนี่ย นี่ก็เต้นมันจังเลยนะ พี่คนนี้สวย พี่คนนี้แลบลิ้นทำไมเนี่ยน่าเกลียด อะไรนะเด็กคนนี้เดี๋ยวเดินเลยอ้อยหนู เป็นแฟนคลับน้ำเหมียวหนูรู้จักน้ำเหมียวคนเดียว ฉันไม่ได้ ชอบน้ำเหมียวเลยขนาดนั้น อืมที่หลังอย่ามาคุยกับฉัน เอ้าว่าอะไรเฉย ไม่ โอ้ ทำไมเจ๊คนนี้วิ่งทั้งตอนเลยเนี่ย โอ้ยไหนไหนแล้วไปสำรวจหน่อยอ้าวร้านพวกนี้แสดงว่าแม่ค้าน่าจะมามา เต้นตื้อๆแถวๆนี้ก็เลยไม่มา ใช้เวลาขายของ หนูเล่นดนตรีด้วยก็มาสิแต่พี่ตกโต๊ะอ่ะช่วยหน่อยไม่ช่วยหรอกไม่ไม่เล่นเพลงละ เออน้าเหมียวทำไมร้องเพลงเก่งจังเลยอายุเยอะอยู่แล้วเนี่ย นี่หนูก็เต้นเป็นนะ อ้าวอ๋อตกใจนึกว่าผี นี่หนูเต้นให้ดู แต่ว่าแต่ว่าต้องกลับไปหาพ่อแม่ไม่ไม่เธอ เต้นอีกสักห้านาทีดีกว่า เย้ เอาเลยเต้น นี่นี่เด็กอย่างหนูก็เต้นได้นะเยอะเยอะเออ นี่สาดปิ้วสาดปิ้วปิ้วบอกแล้วว่าไม่ให้สาดจะสาดปิ้วสาดปิ้วปิ้วสาดปิ้วสาดปิ้วสาดปิ้วปิ้ว วู้ เด็กคนนี้เต้นเก่งนะแต่ก็สู้ฉันไม่ได้ใครนินทาฉัน บอกมาเดี๋ยวจับขึ้นเวทีเลย ว้าวนะเหมียวเพลงจบแล้วเหรอร้องต่อสิ ได้ได้ได้ มันไม่เกี่ยวอะไรกับวันสงกรานต์ สาดเปรี้ยวสาดเปรี้ยวเปรี้ยวว้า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 ว เต้นมันมาก วู้ โอ้ยไม่ไม่ไม่เปลี่ยนท่าหน่อยนี่เยอะเยอะเยอะมีจ๋าฮายนานี่นาชิกิชิก็มีจ้า โอ้ยเอาเพลงดังมาพูดทำไมเนี่ยแต่เราก็เต้นมันของเรานะโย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  โย เมื่อย เห็นจีจี้เต้นไม่ได้ขอเต้นด้วย ขอเต้นด้วยได้พี่มาเต้นกับหนูเร็วนี่พี่เต้นสวยกว่าแล้วก็แรงกว่ามีจังหวะกว่าเธออีกอืมจีจี้เต้นอะไรเนี่ยกระตุกกระตัก นี่พี่เต้นสวยกว่าไม่ไม่หนูจะแพ้พี่โมเดลไม่ได้ นี่หนูจะเปลี่ยนท่าดูนี่ท่าของหนู โจโป โป โลโซ อืมแรงยัง นี่นี่นินจาค่ะตน ท่านี้มันเหมือนท่าเด็กเต้นเลย จุเออไม่ได้ล้อท่าเต้นนะ ล้อท่าจีจี้อืม นี่หนูเต้นสวยกว่าฮู้ รอบที่หนึ่ง ยู นี่นี่นี่เอากระเป๋าฟาดพี่เลยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวของข้างในเละ ไหนเปิดดูสิของข้างในยังไม่เละโล่งใจกะ กะแล้ว พี่โมเดลหนูกลับบ้านก่อนได้ไหมได้เดี๋ยวพี่จะเต้น เต้นนี้จนกว่าพี่จะเมื่อยจนกว่าพี่จะหิวแล้วก็กินแล้วก็กลับบ้าน โอเค ถ้างั้นหนูไปรอที่บ้านนะเก็บตกเวทีแล้วไง พี่หลับหนูหน่อยหนูกัดขาค่ะเลยนะ อืมเด็กคนนี้น่าตีชะมัด นั่นมาตีหนูเหรอหนูเป็นเด็กน่ารักจะตาย วิววิววิว กินเคฟอิ่มมากไม่กินข้าวแล้ว อู้น้ำสาดโดนหนูเพียบเลยสนุกสนุกตอนแรกนี่ฉันไม่ชอบสงกรานต์นี่นาทำไมตอนนี้ฉันมาชอบแล้วเนี่ย แล้วชื่อคลิป ชื่อคลิปบอกจีจี้ไม่ชอบสงกรานต์ ก็ทำไมล่ะตอนแรกไม่ชอบแต่หลังๆเริ่มชอบแล้ว วิววิว กลับบ้านดีกว่า เปียกเลยเนี่ยเรา โอ้ยเดินผ่านบ้านตัวเองอีกเลยไม่เป็นไร เออ อืมกระโดดไปพ่อแม่หนูกลับมาแล้วโอ้โหทำไมเปียกขนาดนี้ก็หนูโดนคนแถวนี้สาดเลย แต่ไปล้างตัวไปอาบน้ำหิวข้าวไหมจะได้ทำให้ไม่หิวแล้วหนูกินเคฟมาเอาของไปเก็บกันดีกว่าสวัสดีช็อกโกแลตสวัสดี ไปดีกว่า นี่ ไปเช็ดตัวดีกว่าลาลาลาปู ขอโทษนะ ช็อกโกแลตฉันต้องข้ามเก๋เมื่อจีจี้แต่งตัวเสร็จฮ่าเสร็จแล้ว อืมเสียงเพลงนะเหมียวนี่ก็ดังจัง ไปกินนมดีกว่าไม่เอาอะนอนดีไหม นอนก็ได้ เออ เออนอนดีกว่า สำหรับละครเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอยากให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน เลยหรือไม่ก็เป็น เออหนึ่งร้อยก็ได้ ใครที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะกดหน่อยเร็วๆกดหน่อยกดหน่อยโอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย